สวัสดีครับพวกเราทีมงานเดี๋ยวดิเี๋ยวดิเอ๊ะไม่มาเลยเอาคโอเคครับเอาใหม่ครับห้าสี่สามสองเริ่มนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแวะไม่เกี่ยวไฟพวกเราทีมงานที่เกษีครับก็แนอกาสที่แนวกาสที่ กำลังจะขึงปีใหม่นะครับขึงครับจึ่งเป็นวาระดีๆที่สำคัญมากขออวยพรให้เพื่อนๆแฟนๆชาวพิศเช่นะครับทุกคนจงประสบความสำเร็จนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็แข็งแรงกันทุกคนด้วยครับสำเร็จทางไหนฮะทุกทางนะครับผมสาเร็จเอกกราชนะครับผมเอกกราชอะไรเก่งทุกทางอ้าา่อ๋อพอ๋อพอ๋อพครับก็ในจุดที่เรายู่อยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสิบ 8ปดนาฬิกาของวันที่สามสิบธันวาคมนะครับที่เรายืนเป็นเวลาจะทำะไรฮะสามสิบทำไมฮะสามสิบทำไมฮะสามบธันวาคมทำไมฮะาำหมครับครับตรงจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาจุดที่เรายืนตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาของวันที่สามสิบธันวาคมนะครับก็ เรา,าเริ่มน,นับถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับอยากจะชวนทุกคนเข้าดาวหรอฮะใช่ครับสวัสด,<อ>ดีใหมแต่<อ>ก็เคนเขา,าไหลเท่าไหครับเอาเรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับ,รบจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา18นาฬิกาของวันที่30ธันวาคมใช่ไหมครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาเข้าดาวพร้อมกันนะครับอืมเอาละเรา่มานับถอหลังพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งแสน

すごいな。